ที่สะท้อนให้เห็นถึงความรักและความสามัคคี ของสังคมพหุวัฒนธรรม ในอำเภอเบตง จากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบ บ้านบ่อน้ำร้อน ภายใต้การนำของนายเสกสรร เสริญเจริญ ผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบ สี่ บ้านบ่อน้ำร้อน อำเภอเบตง จังหวัดยะลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษายะลาเขตสาม โดยมีวิสัยทัศน์ภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบสี่ บ้านบ่อน้ำร้อน จัดเป็นโรงเรียนแห่งการเรียนรู้ เน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ลำดับต่อจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่าน รับชมการแสดงชุด เรืองรองอารยธรรม งามล้ำแผ่นดินถิ่นเบตง ฝึกซ้อมการแสดงโดย อาจารย์เจริญศักดิ์โรจนรักษาวงศ์และคณะ อำนวยการแสดงโดย นายเสกสรร เสริญเจริญ ผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบสี่ บ้านบ่อน้ำร้อน ได้ณบัดนี้ เสียงอาซานก้องถิ่นแผ่นดินใต้ พร้อมกันไปเสียงสวดมนต์บุญถิ่นสยาม ความต่างแต่แยกที่ค่าศรัทธาความ สิ่งที่เหมือนประพฤติตามทำความดี